กำนันกลับเข้ามานะคะ ที่ด้านใน การยื้อแย่งเพื่อการถ่ายรูปยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะ สภาพกำนันตอนนี้นี่เหงื่อโทรมกายทีเดียวแล้วค่ะอากาศข้างนอกร้อนมากค่ะแดดก็ออกเปรี้ยงทีเดียว ผู้คนก็ทั้งวันนี้ทั้งองค์การเภสัชกรรมตั้งแต่เช้านี่ไม่มีการทำงานแล้วนะคะ ไม่ได้ทำงานเลยทั้งองค์การเภสัชกรรมลงมาที่ด้านล่างต้อนรับขับสู้กำนันอย่างดีเปิดห้องกองการกฎหมายชั้นหนึ่งต้อนรับประชุมหารือผู้บริหารระดับสูงลงมาร่วมหารือพูดคุยกันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนอาหารกันจากเวทีสวนลมซึ่งมาจากครัวกำนันเล็ก
ค่ะ
นะคะก็มีอาหารกล่องนะคะ
เป็นของจากสวนลุม
คุณประสานมฤคพิทักษ์บอกว่าบางคนไม่ชอบการช่วงอาหารแต่หลายคนบอกชอบ
ชอบมาก
ไม่ได้เลยตัดไม่ได้เลยนะคะ
นี่ค่ะเป็นอาหารที่มาจากสวนลุมที่ทางกำนันเล็กเป็นคนนำมาบริการ
ค่ะข้าวหอมมะลิหอมกลุ่นนะคะแล้วก็ไข่ต้มซึ่งเมื่อวานนี้มีคนมาบริจาค100,000 ฟองแล้วก็คั่
1,000 รถ10 ล้อ
วกลิ้ง
ได้ยินเห็นพี่ปองหาอาสาไปช่วยคนไข่กันเมื่อคืน
ใช่ 30 มนุษย์ค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นบะหมี่ที่ทาง
ไว้
องค์การเภสัชกรรมเตรียมไว้นะคะ
นี่ เป็นอาหารที่เตรียมไว้ให้คุณลุงกำนันบอกว่าอร่อยที่สุดในย่านอุรุพงศ์
เจ้าดัง ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะก็เป็นอาหารแห้งๆรับประทานได้ง่ายๆนะคะในช่วงเวลานี้ด้านหน้าที่โต๊ะอาหารก็จะมีคุณวิทยาคุณอิสระมีกำนันแล้วก็มีสมาชิกของสหภาพแรงงานวิสาหกิจองค์การเภสัชกรรมนะคะแล้วก็มี
ของกระทรวงสาธารณขององค์การเภสัชกรรมนะคะ
ค่ะและกระทรวงสาธารณสุขบางท่านด้วยที่มาในวันนี้นะคะแล้วก็ด้านนอกนี่ยังมีสื่อมวลชนตรึงกำลังอยู่มวลชนจากเวทีสวนลุมก็มากันจำนวนมากด้วยนะคะแล้วก็เวลารับประทานอาหารเที่ยงก็กำลังจะเริ่มต้นนะคะน่าประหลาดใจที่ใช้น้ำสิงอ่ะ <laughs> นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะตัดกลับไปที่ทางสถานีนะคะบทสรุปของวันนี้ในการเจรจาหารือก็คือว่ามานำเสนอแนวความคิดเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยนะคะกับต่อหน้าสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจแล้วก็บอกว่าวันนี้เราเริ่มต้นที่องค์การเภสัชกรรมแล้วก็จะเริ่มต้นแบบนี้ทุกวันก็จะไปที่รัฐวิสาหกิจกันในแต่ละที่ทุกวันเลยนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนกันไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้เป็นที่แรกหลังจากสงกรานต์นะคะเป็นที่แรกแล้วก็ส่วนจะเป็นที่ไหนเมื่อไหร่นั้นเนี่ยนะคะก็ต้องติดตามจากเวทีจะบอกกันเป็นวันๆไปจะบอกทุกวันนะคะจะไม่มีการบอกล่วงหน้าวันนี้ก็ไม่มีการบอกล่วงหน้าเหมือนกันค่ะแล้วก็ในนอกเหนือจากที่ได้พูดคุยกับข้าราชการแล้วว่า จะชักชวนข้าราชการและเจ้าหน้าที่สหภาพแรงงานเนี่ยไปร่วมกับมวลมหาประชาชนในการชุมนุมวันสุดท้ายครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งยัง ไม่สามารถจะบอกได้ว่าเมื่อไหร่วันไหน
ใช่ค่ะ
โดยจะดูจากสถานการณ์จากปปช.แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญนะคะแต่อย่างไรก็ตามทีเมื่อกำนันออกไป ปราศัยที่ด้านนอกแล้วเนี่ยได้บอกว่าไม่ว่าจะอย่างไรไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเก็บแผงแน่นอนนะคะแต่ประชาชนจะชนะได้ถ้าหากประชาชนร่วมแรงร่วมใจ
อืม
นะคะไม่แบ่งเขาแบ่งเราแล้วก็มาผนึกกำลังกันในช่วงเวลาเดียวกันนี้แหละอย่าให้ยืดเยื้อไปมากกว่านี้เลยเพราะว่าครึ่งปีมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ได้ขอให้บอกต่อๆกันไปว่าสถานการณ์ประเทศไทยในเวลานี้เนี่ยมันวิกฤตขนาดไหนแล้วอย่าอมพนามแต่เพียงผู้เดียวหรือว่าอย่าคิดฝันแต่เพียงผู้เดียว ข่าวสารที่ได้รับรู้ต่อๆกันไปด้วยค่ะ
อยากให้สังเกตว่า
นะคะ
บะหมี่ก็อยากทานข้าวกล่องก็ด้วยงั้นขอสองอย่างเลยแล้วกัน
ค่ะพี่สาวิตแก้วหวานมาตอนนี้สวัสดีพี่สาวิตแก้วหวานค่ะนานๆจะได้เจอกันทีนึงวันนี้มาที่นี่สรสมากันโหเต็มพิกัดเลย
ก็วันนี้ต้องขอบคุณกปปสนะครับ แล้วก็ องค์การเภสัชกรรม และก็สหภาพองค์การเป็นสมาชิกของที่เข้มแข็งของสรสอยู่แล้ว ดังนั้น สิ่งที่เรามีมติไปก่อนการนี้สรมีมติ ยืนหยัดเคียงข้างต่อสู้กับกปปสจนถึงที่สุด ดังนั้นวันนี้การที่กำนันมาเยี่ยมเยียนก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในยกสุดท้ายที่เราจะต้องผนึกกำลังกัน เพื่อประกาศชัยชนะให้ได้
วันชุมนุมกันยิ่งใหญ่ก็คงจะใกล้เข้ามาแล้ว
ก็ ขั้นเตรียมการเตรียมพร้อมเดินพบปะพูดคุยในส่วนของพวกเราก็ทำไปส่วนหนึ่ง ในส่วนของสรสได้มีการพูดคุยประชุมกัน แต่ว่าเพื่อให้เกิดความมั่นอกมั่นใจ แล้วก็ได้เห็นสัมผัสตัวตนที่แท้จริงของลุงกำนันแล้วก็ได้พูดคุยในรายละเอียดให้เข้าใจถึงกัน วันนี้ลุงกำนันเองก็จะเป็นการเพิ่ม พลังให้มันเข้มข้นขึ้นอีก
สัปดาห์ที่แล้วไปกระทรวงสัปดาห์นี้ก็จะไปรัฐวิสาหกิจทุกแห่ง
กลับไปทุกแห่งฮะก็ฟังกำนันประกาศว่าจะไปที่ไหน พวกเราในฐานะที่เป็นสหภาพแรงงานนี่ก็เฝ้าว่ากำนันจะไปที่ไหนก็เตรียมการในการที่จะต้อนรับอย่างเต็มที่นะครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่สาวิตแก้วหวานนะคะเราอยู่กันที่องค์การเภสัชกรรมนะคะอาหารเที่ยงเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพักการถ่ายทอดสด อ๋อไม่พักเที่ยงเลยเหรอฮะ วันนี้เราไม่พักเลยเหรอฮะ
เขาอยากเขาพี่ปองมาเขาก็อยากดูกำนันทานข้าวกลางวัน
ค่ะแล้วฉันไม่ทานเหรอ <laughs> ฉันก็ผอมแย่สินะคะเอาละค่ะการรับประทานอาหารได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะวันนี้เนี่ยนะคะเรามากันที่องค์การเภสัชกรรมเป็นรัฐวิสาหกิจแห่งแรกค่ะที่เริ่มเปิดฉากของกปปสหลังจากหยุดพักไป3วัน13 14 15ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่คือรัฐวิสาหกิจในกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงซึ่งชักธงรบกับรัฐบาลโกงทุกรูปแบบค่ะไม่เอารัฐบาลโกงทุกรัฐบาลทุกรัฐบาลนะคะธงใบนี้นั้นถูกแขวนขึ้นอยู่เหนือกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่แรกแล้วสมาพันธ์เครือข่ายสาธารณสุขทั่วทั้งประเทศไทยก็ชักธงรบกับนักการเมืองและรัฐบาลโกงทั่วหน้าทุกแห่งจนเป็นที่แสลงใจของคนเสื้อแดงโรงพยาบาลของสาธารณสุขหลายจังหวัดถูกเรียกร้องกดดันข่มขู่คุกคามให้ปลดธงหรือปลดป้ายนี้ลง ไม่มีโรงพยาบาลไหน ปลดค่ะยังคงยืนหยัดยืนยันอยู่และองค์การเภสัชกรรมวันนี้ต้อนรับกปปส.ต้อนรับการเข้ามาของเลขาธิการกปปส.ด้วยความรักมิ่งมิตรไมตรีอบอุ่นและเชื่อมั่นในพลังรวมทั้งเปลี่ยนไปด้วยศรัทธาที่จะร่วมเดินขบวนมวลมหาประชาชนไปด้วยกันประตูถูกเปิดออกตั้งแต่เช้าขวักมือเรียกให้รถกปปส.เข้ามาด้านในข้าราชการลงไปเต็มไปหมดบัตรข้าราชการขององค์การเภสัชกรรมทุกคนจะต้องแขวนนกหวีดคู่กันไปค่ะและวันนี้ไม่เพียงแต่เขาจะให้ยาขององค์การเภสัชกรรมกับกปปส.เขายังให้น้ำใจที่มากไปด้วยมิตรไมตรีทานน้ำใจนั้นเป็นยาสำคัญสำหรับเยียวยาความทุกข์ความร้อนความเหนื่อยยากลำบากของพี่น้องกปปส.ทุกคนค่ะคุณรัตยา
ค่ะวันนี้ดูเหมือนว่าเราไม่ต้องห่วงเรื่องกังวลเรื่อง แพทย์พยาบาลเพราะตั้งแต่ไปกระทรวงสาธารณสุขจนมาองค์การเภสัชกรรมกระแสตอบรับกปปส.ให้การต้อนรับกันอย่างดีเยี่ยมแล้วก็ทุกคนเป็นพี่น้องกันค่ะพี่ปองคะไม่มีที่ว่าจะมาแบ่งแยกกันทุกคนพร้อมที่จะออกมาสู้ร่วมกันเมื่อถึงเวลา
นะคะนี่คือองค์การเภสัชกรรมด้านนอกก็ยังมีการปราศัยอยู่ด้านในนั้นพักเที่ยงรับประทานอาหารค่ะกลับไปที่สถานีของเรานะคะเดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งดูว่าหลังจากอาหารเที่ยงแล้วเลขาธิการกปปส.จะเคลื่อนไปทางไหนเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาหลังอาหารเที่ยงแล้วมักไม่ยอมกลับสวนลุมง่ายๆค่ะและวันนี้เป็นวันแรกหลังจากสงกรานต์ด้วยมาเดาใจดูซิว่าลุงกำนันหลังจากรับประทานอาหารเที่ยงแล้วจะกลับสวนลุมหรือจะไปทักทายใครที่ไหนอย่างไรต่อไปค่ะ
ที่ไหนดี เห็นว่ามีที่ที่น่าไปหลายที่เหมือนกันนะคะวันนี้
ในการประชุมสอรสค่ะที่เรียกปลัดมาประชุมยกเว้นปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่ประกาศว่าไม่เข้าที่ประชุมค่ะหรือจะไปสอรสหรือจะกลับสวนลุมหรือจะไปไหนเดาใจลุงกำนันหลังจากอิ่มอาหารเที่ยงค่ะ